ครับก็พามาดู มิตซูนะครับ วันนี้เป็นเครื่อง EVO นะครับ ของเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่า Air 4 เสียหรือกล่องหลักนะครับ ก็คือเปลี่ยนสองตัวอย่างเงี้ยครับขับไม่ได้นะครับ เร่งเครื่องไม่ได้นะ อาการ ผิดเพี้ยนไปหมดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนเป็น standalone นะครับ ตัวนี้ ทำเป็นคอยแยกนะครับ ของเดิมจะเป็นคอยคู่นะครับ คอยคู่นะครับ ที่ถอดออกนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ถอดคอยออกมาละ เป็น stand 100นะครับ ปัญหานะครับ หมดไปทุกอย่างนะครับ ก็จะมาเพิ่ม MAP ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อ MAP แยกนะครับ ซึ่ง stand F4 ตัวนี้จะไม่ทำงานแล้วนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ มาดูตอนสตาร์ทเช้านะครับ เป็นยังไง นี่เป็น stand ของ Realtek นะครับ สองปลั๊กตัวนี้นะครับ แปลง ไดเร็กคอยล์ เดี๋ยวสตาร์ทเช้านะครับ ติดง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติดเลย เดี๋ยวไปดูตอนจูนกันอีกทีนะครับ ว่าจูนแล้วจะวิ่งเป็นยังไงนะครับ แบบนี้จบทุกปัญหานะครับ ของเดิมเร่งไม่ได้ ขับไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนจูนอีกทีนะครับ อันนี้ก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ mark ตรงนะครับ ตรงเป๊ะ ครับ อันนี้ก็จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บย่านใช้งานย่านติด boost นะครับ boost คันนี้ wastegate มันใช้งานอยู่ 0.4 นะครับน่าจะ wastegate ถ้าจะเพิ่มก็ต้องไป ขาย wastegate เพิ่มนะครับ ลงมาช่วงใช้งานดูหน่อยนะครับ กดให้ boost ติดหน่อย ลื่นดีนะครับ ลื่นดีทุกย่านนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนรถเดิมแล้วนะครับ เดิมๆมานี่ขับไม่ได้นะครับ แก้ไขหลายจุดเลย เกียร์4นะครับ boost มาเร็วนะครับ ลื่น จบเนียนนะครับ ทั้งช่วงที่ไม่มี boost ช่วงมี boost นะครับ อันนี้จูนองศาไฟเรียบร้อยนะครับแรง torque มาดีมาก นะครับ จบเรียบร้อยนะครับ ส่งรถได้ครับ